สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะจ้า ทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะ มื้อนี้แอดก็นำแนวทางลาวสตาร์ ลาววีไอพี ลาวสตาร์วีไอพี สามัคคีวีไอพี ของวันที่ 6 เดือน 10 2564 มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้า แต่ก่อนที่จะรับชมแนวทางกับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง รับชมเพื่อความบันเทิง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะจ้า แนวทางมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปเนาะ แต่ก่อนที่จะรับชมแนวทางแอดก็ขอขอบพระคุณนะจ้า ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ที่มาให้กำลังใจแอดมิน บ่ว่าแนวทางจะเข้าจะหลุดกะมาให้กำลังใจแอดมินตลอด ก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะจ้า เฮาก็มาเบิ่งผลกันก่อนเนาะ ผลของวันที่ 5 ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ 468 กับ 10 468 นี่ก็ 68 มาในชุดกันเนาะจ้ะ 68 เนาะ มาในชุดกัน 10 10 บ่มีกะหลุดเนาะจ้า ลาววีไอพี 218 กับ 72 218 218 2 มาตัวเด่นเนาะ 2 มาตัวเด่น ส่วน 18 บ่มีกะหลุดเนาะจ้า 72 72 มาตัวเด่นวิ่งรูดเนาะ เด่นวิ่งรูดเข้า 27 ตัวเน้นได้ตัวกลับเนาะจ้า ลาวสตาร์วีไอพี 071 071 บ่มีกะหลุดเนาะ 69 69 มาตัวเจาะเนาะ ตัวเจาะตัวเน้น 96 ตัวกลับเนาะจ้า เด่น 9 วิ่งรูด ลาวสามัคคีวีไอพีเนาะ 244 244 กะบ่มีหลุดไป ส่วน 2 กะมาตัวเด่นเนาะจ้า 92 92 เข้าตัวเจาะเนาะ ตัวเจาะ 29 ได้ตัวกลับเนาะจ้า มาเด่นวิ่งรูดเนาะ รอบนี้มาเต็มเนาะจ้ะ มาทั้งสี่รอบเลยเนาะ ลาวสตาร์ ลาวสตาร์นี่มาในชุดกัน 68 เนาะจ้ะ ส่วนลาววีไอพีมา 72 ได้ 27 ตัวกลับเนาะ ลาวสตาร์วีไอพีเข้า 69 ได้ 96 ตัวกลับตัวเน้น ลาวสามัคคีวีไอพีมา 92 ได้ 29 ตัวกลับเนาะจ้ะ ในรอบนี้ก็ได้ตัวกลับเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ได้ตัวกลับเนาะ เข้าทุกรอบเลยเนาะจ้ะ มาทั้งสี่รอบ มาสี่เด้งเนาะ ส่วนตัวเด่นเข้า 2 9 วิ่งรูดเนาะจ้า ยินดีกับพี่น้องเนาะจ้า ที่นำแนวทางในคืนวันที่ 5 เนาะ ลาวสตาร์ ลาววีไอพี ลาวสตาร์วีไอพี สามัคคีวีไอพี มัดรวมสี่ลาว มาเต็มๆ เนาะจ้าพี่น้องจ้า ยินดีนำเนาะ สายรูดสายวิ่งสายเจาะมาเต็มเนาะจ้า เฮาก็มาตามต่อแนวทางเนาะ แนวทางวันที่ 6 เนาะจ้า วันที่ 6 4ลาวมัดรวม แนวทางที่แอดให้ในมื้อนี้ก็จะ 0 เนาะ 07 วิ่งรูดนะจ๊ะ 07 วิ่งรูด ส่วนในชุดกัน ชุดกันให้ 4 2 6 9 4 2 6 9 จับคู่จับวินจับ 3 ตัวได้เลยเนาะจ้าในชุดกัน แอดกะคัดมาจากเลขกำลังวันเนาะมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเทื่อมักเทื่อชอบเนาะจ้า ส่วนตัวเจาะ 04 07 08 09 74 78 77 79 2 ตัวอย่าลืมไปกลับนะจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับถ้ามักถ้าชอบจดไว้แคปไว้เนาะถ้าบ่มักสามารถเลื่อนผ่านได้เนาะจ้าแนวทางมีเขามีหลุดปะปนกันไปเนาะกับบ่ว่ากันเนาะจ้า มือมามือบ่แล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้าแอดก็บ่สามารถรู้ได้เนาะว่าแนวทางจะเข้าจะหลุดก็ โปรดพิจารณาเอาเนาะจ้า ส่วนตัวเน้นเนาะจ้าตัวเน้นที่แอดจะเน้นก็มี07 77เนาะ78 09ส่วนตัวเน้นนี่ก็คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้ะถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดเน้นให้จับคู่ให้ก็ถ้ามีตัวเลขถืออกถือใจอยู่ในใจอยู่แล้วก็เอามาจับใส่ตัวเด่นที่แอดให้ได้เลยเนาะ สำหรับพี่น้อง FC ที่เขามาใหม่เนาะจ้าก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไปเนาะสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภที่สำคัญขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนนะจ้ารวยๆปังๆนะจ้าพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ